ทานเพิ่นว่ามันอาจสิมีเนาะจ้ะ ป้าคิดว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ละบ้านเฮาค่ะ เรากินส้มตำกับป้าเนาะค่ะเนาะ หาเก็บผัก หาเก็บผักกันนะ อันป้าอันปลูกผัก เริ่มลงผักไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อันมะยมค่ะ ผักลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้านะคะ เห็นบ่ ยอดลิ้นฟ้ากินกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนจ้ะบ้านเฮา ป้าก็เริ่มปลูกค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ เป็นห่วงสุคนเนาะค่ะเนาะ เป็นห่วงสุคนเนาะค่ะ มาจ้ะ กินส้มตำกับป้า ได้ผักแล้ว ผักก็หาเก็บเนี่ย มีหมูทอด มีปลานิล ส้มตำ ส้มตำปลาร้า ผักเนาะค่ะเนาะ ผักกะสิ ผักกระถิน อันนี้ก็ยอดมะยมเนาะค่ะ ยอดมะยม กินได้ทุกอย่างนะคะ บ้านเฮา แล้วล่ะจ้ะ กินนำป้าเด้อ มาค่ะ แซ่บเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่หยังเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว นี่แหละอาหารหลักเฮาเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว มาจ้ะ มา